อุ๊ย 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 นั่นมันหนูของจริงเหรอพี่ป๊อบ
นี่ล่ะหนูของแท้ เอ้ย นี่ นี่ เดี๋ยว เอ้ย เอ้ย
พี่ป๊อบ พ่อมีหมามาใหม่เราต้องทำไงอะ
เฮ้ย บ่ต้องกังวลดอก ภาษาหมาซื่อๆ ย้านหยัง
นี่ไม่ได้กลัวหมา แต่นี่ว่าป๊าป๊าเล่นกับเราน้อยลงนะ พี่ป๊อบว่าไหม
เออ มันก็แม่นอีหลีนั่นล่ะ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะเฮา ฮะ
นี่ว่าพี่ป๊อบต้องเอาใจป๊าป๊าหน่อยนะ
เอาใจอีพ่อ โอ้ย เอาใจเฮ็ดหยัง
ก็เพื่อแมวเลียไง
เออ มึงเว้าก็มีเหตุผลได้ล่ะเนาะ
นี่ว่าพี่ป๊อบต้องไปจับหนูแล้วแหละ
เฮ้ย มึงก็เว้าไปเนาะ หนูไสสิมีมาให้จับอยู่นี่
ก็หนูอยู่หลังบ้านไง นี่เห็นพี่ป๊อบไปเฝ้าทุกวันไม่ใช่เหรอ
อย่าว่าแต่หนู ขี้เกียจก็บ่มีจักตัว
นี่ว่ามันต้องมีน่ะ พี่ป๊อบพยายามหน่อยสิ พี่ป๊อบ ป๊าป๊ามาแล้ว ไปขอป๊าป๊าเร็ว
หึ มาแล้วติ พ่อ
อิหยังอีกเนาะ
พ่อ
แม่นหยัง ว่าจั่งใด
เปิดประตูหลังบ้านให้แหน่เร็ว
เปิดบ่ได้ น้องมันสิไปคุ้ยขยะ ไปกินเศษอิหยังอยู่หลังบ้านนั่น
เอ้า ให้ข้อยเข้าไปผู้เดียวก็ได้
สิไปเฮ็ดหยังก็ว่าอยู่หลังบ้านนั่นน่ะ
เออ เปิดโลด อึ๊บ ได้ ได้ เปิดให้แหน่
5 minutes later.
เห็นมานั่งอยู่นี่โดนเติบแล้ว จอบหยังดูนี่ป๊อบ
จอบเบิ่งหนูนี่แหล้ว
หนูหยังสิมาอยู่ในนี้
ข้อยว่ามันมีนะ มันมีเสียงกุกกักกุกกักอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ย ต่อให้มีหนูก็จับบ่ได้ดอก
เอ้า คือยามกันแท้
บ่เคยจับหนูได้จักเทื่อ
คันข้อยจับได้แหนว สิให้กินบ่ขนมแมวเลียนั่นน่ะ
โอ้ย บ่ว่าแต่แมวเลีย สินวดให้พร้อมเลยไป สองมื้อแล้วเด้นี่ แต่มื้อวานนี่เห็นบ่หนู
ไม่ ใจเย็นๆ แน่ เป็นหยังเดี๋ยวนี้แม่
อุ้ย สองมื้อแล้วยังว่ากูใจฮ้อนอยู่ติ
เออ ไปเตรียมขนมไว้
ขนมน่ะมีอยู่แล้ว แต่ว่าหนูนั่นมีบ่
นั่น นั่น อยู่นี่นี่ละ
เอ้า พยายามต่อไปบักหล่า มื้อที่สามแล้วเด้บักหล่า พ้อหนูจักตัวบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมันก็มา
พอ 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 บ่เป็นหยังดอก บ่มีก็บ่เป็นหยังดอกหนูนั่น
จั่งใดก็มี
5 minutes later.
เอ้า โทมี่ ป๊อบ ป๊อบมันจับหนูได้